Hey, hey, hey. Your lipstick stains.
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Saints Row The Third Co-op กันนะครับ นี่วันนี้เรามีคุณนนท์มาด้วยนะครับ
<laughs> เอาไปกิน
เอ้ย ชุดนี้เอามาจากไหนอ่ะ
ต้องเล่นเกมให้จบก่อนครับ
เออได้ทุกชุดหรือเปล่า
ทุกชุดนะ
โอเค เราไปทำภารกิจกัน
แหลกไหมเนี่ย
เอ้ย อย่าเพิ่งซนดิ โอเค แล้วหนึ่ง อันนี้ save ใครเนี่ย save ผมหรือว่า save คุณนนท์
save ผม นายเสียงสะท้อนเองหรือว่าผมเสียงสะท้อนกันแน่เนี่ย
เออผมได้ยินเป็นเสียงสะท้อนอ่ะ
ผมก็ได้ยินนายเสียงสะท้อน เอาดิ
เพราะเกมหรือเปล่า
ใครกันแน่วะ
เอ้ยรถอะไรอ่ะ <laughs> ไปทำภารกิจกัน เอากดเลือกแล้วเหรอ
ไปจุดหมายกันเลย
เอ้า โอเคเดี๋ยวผมขับตรงทางรถมาแล้วกัน
อยากไปยิง Zombie ไหม
อ๋อเราจะไปเมือง Zombie กันเหรอ
ถ้า Zombie ก็ไม่ไกลไม่ไกล
มีคำถามจะถามหน่อยครับว่าเกมเนี้ย เราจะมีจุดพักของเราใช่ไหม จุดของที่แก๊งเราอ่ะ แล้วเราจะไปจุด
เนี่ยลงรถก่อน
โอเค
ถ้าอยากไปยิง Zombie นะก็โดดลงตรงนี้เลย ไม่ตายหรอก
โอเคกระโดดเลยนะ เอื้อ เอ้ย <laughs> เร็วมาช่วยหน่อย
โอ้โห
กด E เลยนะเนี่ย เอ้ย จะช่วยได้ปะเนี่ย
Zombie เต็มเลย เดี๋ยวหาทางออกก่อนติด
เฮ้ย47แล้ว
แป๊บนึง Zombie ลุม ตอนนี้เรามาอยู่กับฝูง Zombie ครับ ตอนนี้เราเอาเผาไม่ครับเผาครับเผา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 
โอ้ยปืนเท่เอ้ย Zombie ยิงนัดเดียวก็ล้มแล้ว แต่มันมาเยอะดิ เอ้ยเผาผิดคนวะเนี่ย
ต่อไปเอาลูกซองลงไปกินตุ้ม ตุ้ม ยังไม่ตายใช่ไหมเอาไปกิน
ถ้าเราเล่นจบแล้วเราจะได้อะไรบ้าง
เยอะเลย เยอะไปแหละ
ผมเล่นไป50กว่าเปอร์เซ็นต์
เยอะมาก
โอ้ย
เห็นเอ็มเจอแอร์สไตล์ วิ่ง โอ้ยเยอะ ระวังตายนะ
กระโดด กระตุกเลยครับ
เดี๋ยวเราเอาสตันการยิงใส่พี่ดูอ่ะช็อตด้วย
เอ้ย จะกระโดด
เดี๋ยวช่วยเอง
เอาปืนฉลามไปกิน
โอ้ยไม่ไหวแล้ว เยอะเกิน ปืนพกระเบิดหน่อยเป็นไง
เราจะสู้กับแก๊งเขียวเมื่อไหร่อ่ะ
ผมเล่นจบแล้วหรือว่า ถ่ายรอบหน้าเอาเริ่มตัวละครใหม่ทุกคนเลยป่ะ
อะไรนะเสียง ฟังไม่รู้เรื่อง เสียงมันสะท้อน
ผมก็ได้ยินเสียงคนสะท้อนนะ เป็นที่คอมคุณหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะปกติคุยกับคนอื่นก็ไม่สะท้อน
โอ้โหบินตกอะไรเนี่ย
นี่ก็คือซากเครื่องบิน
จะเข้าไป สำรวจทางเข้าเครื่องบินอยู่ไหนเนี่ย ไม่มี
แป้ง เงิน ผมมี20,000กว่าแล้ว
เจอสะพานแล้วต้องรีบออกไปให้เร็วที่สุดไม่ไหวแล้วเยอะเกิน
เฮ้ย
เฮ้ยรถ
ไฟไหม้
ขับได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
อ๋อรถไม่มีล้อ
<laughs> ตำรวจเกมนี้มันยิงคนมั่วมาก
โย ขาอู ไม่ ตกไม่ถึงไกลเกิน
โอเคผมกด E นะตะเกีย
อ้าวเฮ้ยรถคนมาไงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวระเบิด
ต้องเรียกรถช่วยแล้ว
เลือกกระโดดถึงว่า เฮ้ยถึง พระเจ้าเฮ้ยตายเฉย นี่มาช่วยผมหน่อย
อ้าวเฮ้ย
กระโดดทีตายอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่สะพานอ่ะ
งั้นเหลือ40 กว่าวิ เดี๋ยวไปหาเอง
44% นะ43
40แล้ว
3แล้ว37
สักครู่ โอ้ยไม่ได้ขับนานลงไงเนี่ย
ไปไหนเนี่ย28 27เฮ้ยฮัลโหลอยู่ไหม ฮัลโหลอยู่ไหมฮัลโหล ผมเห็นตัวคุณวาร์ปได้ด้วยนะเนี่ย
เหรอ
เออ อ้าวเครื่องบิน
ผมโทรเรียกให้คนมาส่งให้เองเลย
เราคนยิงครับ ไปทำภารกิจกันเถอะ
โอเคเดี๋ยวมุ่งหน้าไปบ้านก่อนแล้วไปเอารถเทพ
รถอะไรวะ
คฤหาสน์ของเราช่างสวยงามยิ่งนัก เตรียมตัวระวัง บุ้ม
เฮ้ย มันคืออะไร อ้าว ผมต้องโดดแล้วสินะ
ดิ่งพระสุธา
โอ้เรามีป้อมแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ดอง
อ้าวเฮ้ย
กากจริงๆ